น้องเต้ยนักกินแหลกบอกว่าอยากอัญเชิญพี่ฟินมากินไก่ที่ร้านครับ อัญเชิญว่ะซ่าน น้องเต้ยเตรียมจานยักษ์มาให้ฝิ่นด้วยนะคะ ไก่ทอดเขามี สามรส original ชีสวิงแซบแล้วก็จะมีไก่เกาหลี มีเห็ดเข็มทองมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซบซีดจี๊ดจ๊าดใครชอบกินเผ็ดต้องจัดแล้วนะ อันนี้เป็นไก่ทอดแบบไม่มีกระดูกนะคะ ชิ้นใหญ่มากและราคาถูกด้วยชิ้นละสิบบาทเองอ่ะทุกคน
อุ๊ย
ในตลาดค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ ร้อนอกร้อนใจถ้าใครอยากเจอตัวจริงน้องเต้ยหรือว่าอยากถ่ายรูปคู่น้องเต้ยตามมาได้ที่ตลาดร่มไทรห้าแยกปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เปิดประมาณบ่ายสามถึงสองทุ่มนะจ๊ะ
รัก เชื่อมใจไว้ด้วยกัน มีเพียงแต่ใจที่รู้ใคร คือผู้อยู่ในฝันเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ก็เพราะใจ มันขอ เพราะใจเรียกร้องเกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป ก็เพราะใจ
เหลือ สาม ชิ้นสุดท้ายแบ่งกันคนละชิ้นนะคะ ตั้งแต่น้องเต้ยกับพี่บอยเข้ามาในชีวิตฝิ่นก็ไม่เหงาอีกต่อไปเพราะพากันกินทุกวันฝากติดตามเราทั้ง สาม คนด้วยเด้อ